มันเหมาะสำหรับงานทำอะไรเนาะก็อย่างผมบอกไปครับ มันเหมาะที่เราต้องการจะจัดกลุ่มนะครับ หรือเกรดของข้อมูลนั่นเอง อย่างเช่น ถ้าในการทำงานจริงเนี่ยอาจจะไปจัดเกรดของลูกค้านะเอออันเนี้ยผมก็เคยเอาโมเดลเนี่ยครับ K-means โมเดลที่มันดูง่ายๆนะครับ ในการไปจัดเกรดของลูกค้าเนาะว่าลูกค้าเกรด A เกรด B เกรด C นะครับ มีกลุ่มไหนบ้างนะครับ แล้วก็ข้อมูลมีจำนวนเยอะขนาดไหนนะครับ หรือจะไปดูเรื่องของกลุ่มสินค้าที่มันขายดีขายไม่ดีเนี่ยเนาะเราก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ โดยที่ข้อมูลนะครับที่เราต้องมีเนาะในการทำโมเดลเนี่ยก็คือข้อมูลของเราต้องเป็นเชิงของปริมาณเท่านั้น นะครับ ถ้าเรามีข้อมูลที่เป็นเชิงของคุณภาพเนาะ อย่างเช่นเรื่องของเพศ เพศชาย เพศหญิงอะไรเงี้ยครับ เราไม่สามารถใช้ตัวของโมเดล K-means ได้นะครับ เพราะว่า ดูง่ายๆครับ จากกราฟตัว K-means เนี่ย กราฟที่มาพอตเนี่ยก็คือกราฟ scatter plot เนาะ ซึ่งกราฟ scatter plot นะครับก็ไม่สามารถพอตข้อมูลในเชิงของคุณภาพได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะ fix นะว่าต้องเป็นข้อมูลเชิงปริมาณเท่านั้นเนาะเป็นตัวเลขเท่านั้น แล้วก็มาเลือกตรงนี้ครับ invert selection เนาะ ปกติแล้วว่าการ select attribute อย่างที่ผมสอนไปมันคือการที่เลือก field หรือ column เลือกเข้า ในโมเดลใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรามาติ๊ก invert selection เนี่ยครับมันเหมือนเป็นส่วนกลับเนาะคือถ้าเราเลือกอะไรเลือก field หรือเลือกคอลัมน์อะไรที่อยู่ตรงนี้ไปอะครับ มันจะถ้าเรามาติ๊กตรงนี้ก็คือมันจะไม่นำเข้า โมเดลนั่นเอง แต่โมเดลที่เหลือจะนำเข้าหมด นะ อย่างเนี้ยผมเลือกเป็นซิงเกิลแล้วก็เลือกแค่อายุเนาะแล้วก็ติ๊ก invert ก็แปลว่าทุกคอลัมน์นะครับที่ไม่ใช่อายุเนี่ยจะถูกนำเข้าโมเดลหมดยกเว้นแต่โมเดลยกเว้นแต่ field ของอายุนั่นเองนะครับ ถ้าเราลองกด run เนี่ย เห็นไหมครับ คอลัมน์ของตัว age เนี่ยก็จะหายไปแล้วนะครับ เรื่องของอายุ ตัวแปร y ก่อนเลยครับเนาะก็คือเปอร์เซ็นต์นะครับ ของ safety เนาะที่ผมอยากหาค่านะครับ มีค่าเท่ากับ ก็เริ่มเขียน ตัวแปรที่อยู่ด้านบนสุดก่อนเนาะก็คือ year of experience เนาะ ขอเขียนตัวย่อนะexp นะครับ แล้วก็เอาเลขที่มันเป็นอยู่ตรงนี้ครับ ตรง coefficient เนี่ยมาแปะข้างหน้ามันนะครับ โดยที่ถ้ามันมีเครื่องหมายบวกหรือลบเนาะเราก็หยิบมันด้วยนะ ตรงนี้มันคือลบ 1.58 year of experience เนาะ นะ ต่อมา household ครับ ก็คือมีค่าเท่ากับ บวก 10.695 เนาะ ตัวเลขตรงสีน้ำเงินนะครับ คูณกับ number of house